มีคนไปเจอตอนแรกเอ๊ะในพงหญ้าทำไมมันมีไฟสีแดงๆเหมือนกับไฟท้ายรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ ค่ะ อืม
เข้าไปดูตอนแรกคิดว่าอุบัติเหตุคนขี่รถล้มหรือเปล่าเปล่านะครับปรากฏไปเจออยู่ร่างหนึ่งถูกมอเตอร์ไซค์ทับอยู่ไส้คือทะลักออกมา
โอ้
โดนกรรไกรจ้วงแทงก็น่าจะหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะฮะทีนี้ยังเป็นปริศนาเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะเร่งหาคนร้ายคาดว่าผู้ตายซึ่งเป็นอดีตอส.ที่จังหวัดนครนายกเนี่ยน่าจะไปมีปัญหามีปากเสียงในวงเล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่คือสภาพ
ค่ะ
เขาไปเจอสภาพมอเตอร์ไซค์ตอนแรกคือคว่ำอยู่
อืม
นะฮะอยู่ในพงหญ้าแบบนี้แล้วไฟท้ายแดงๆมันติดอยู่แบบนี้ครับเลยเข้าไปดูนะฮะแจ้งตำรวจไปเจอศพปุ๊บแจ้งตำรวจสภ.บ้านนา ทีนี้พร้อมกับคุณหมอโรงพยาบาลบ้านนาก็มาตรวจสอบนะครับ ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาเจ้าหน้าที่ไปเจอร่างเนี่ยฮะคุณผู้ชมจุดที่เขาโดนเอาศพไปทิ้งเนี่ย สภาพศพนะฮะสวมกางเกงขาสั้นลายพรางไม่สวมเสื้อ แต่ทีนี้มันไม่ใช่บาดแผลแบบมอเตอร์ไซค์ล้มมาคุณเอง
ค่ะ
บาดแผลคือโดนแทงที่ท้องไส้ทะลัก แล้วบอกมีแผลฉกรรจ์หลายจุดนะครับตรวจสอบไปตรวจสอบมาทราบชื่อก็คือนายกวินอรุณศรีอายุ 43 ปีนะครับแล้วก็เป็นคนในพื้นที่บ้านนานั่นนะครับ ข้างศพทำไมถึงรู้ว่าเจอกรรไกรแทงเพราะมีกรรไกรสีส้มตกอยู่ นะฮะขากรรไกรเนี่ยหักไปข้างหนึ่ง ที่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยพวกชาวจีนเขาชอบใช้อันเดียวอะที่เอาไปทิ่มทิ่มทิ่มแบบเนี้ย
อ๋อนี่เนี่ยแบบ
แบบเนี้ยเนี่ยนะฮะที่เหมือนกับพวกอังยี่อะไรเมื่อก่อนเนี้ย
ค่ะ อา
เนี่ยเขาใช้อาวุธแบบนี้กัน
ค่ะ
ไม่มีรอยเลือดที่กรรไกรเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนนะครับ เราไปคุยกับคนที่พบศพเป็นคนแรกชื่อคุณวุฒิพรพิมพาจันทร์และเป็นคนโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยด้วย คุณวุฒิพรกำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแกเป็นคนเห็นไงไอ้ไฟแดงๆติดอยู่ทำไมไฟท้ายมอเตอร์ไซค์มันไปอยู่ในพงหญ้าคิดในใจอาจจะไปเรื่องของรถล้มอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วไปเห็นปุ๊บอ้าวมอเตอร์ไซค์ทับร่างคนอยู่แกรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยก่อนเลยนะฮะ ทางกู้ภัยเขาก็แนะนำ ผ่านทางโทรศัพท์บอกคุณวุฒิพรคุณใช้วิธีนี้ก่อนแล้วกันลองเรียกก่อนเผื่อเขาจะประสบเหตุรถล้มนะว่ายังมีสติอยู่หรือเปล่า วุฒิพรก็พยายามจะเรียกพึ่งคุณเป็นอะไรไหมไม่มีเสียงตอบรับเลยนะครับ สุดท้ายกลายเป็นศพจริงๆเราไปเจอคุณแม่ของผู้เสียชีวิตครับชื่อว่าแม่พัชรีเนี่ยเล่าให้ฟังลูกชายเคยเป็นอดีตอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดนครนายก หลังจากนั้นลาออกมาครับก็ทำงานรับจ้างทั่วไปนะฮะช่วง4 ทุ่มลูกชายยังเอาถุงผักชีมาแขวนไว้ที่หน้าประตูให้แม่อยู่เลยแขวนไว้หน้าบ้าน
ค่ะ
หลังจากนั้นกลายเป็นศพไปครับ ตำรวจเขาก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนบอกว่าน่าจะไปมีปากเสียงมีเรื่องกันมาน่าจะไปดื่มสุรากับคนรู้จักมีการพูดจาอาจจะไม่เข้าหูใครในวงหรือไม่หลังจากนั้นวงเล่านี้ก็แยกย้ายสลายตัว แต่ถูกกลุ่มที่ไม่พอใจขี่มอเตอร์ไซค์ตามถีบรถผู้ตายลงข้างทางและน่าจะเข้าไปทำร้ายนี่เป็นข้อสันนิษฐานของตำรวจนะครับ
ค่ะ
ยังสันนิษฐานต่อด้วยว่าผู้ตายเนี่ยคือกวินน่าจะพยายามต่อสู้ ใช้กรรไกรที่พกติดตัวเป็นอาวุธเนี่ยสู้แต่สู้ไม่ได้ และอีกฝั่งหนึ่งน่าจะมีมากกว่าอีกคนมากกว่าคนหนึ่ง
ค่ะ
ใช้กรรไกรเหมือนกันจ้วงแทงจนกวินตายแล้วก็หนีไปนะครับคือตอนนี้ตำรวจทำได้เพียงแค่พยายามหาพยานแวดล้อม
ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดเท่าที่จะหาได้
แล้ว จุดนั้นก็เปลี่ยวๆเนาะ
นั่นน่ะสิจะมีภาพหรือเปล่านะครับ
ค่ะ